สวัสดีครับพ่อบ้านเกมเพลย์ครับ ผมมีอของที่จะช่วยให้เล่นเกมง่ายขึ้นมาแนะนำให้ดูกันนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า Armor X Pro นะครับ เป็นอุปกรณ์เสริมสำหรับจอย Xbox นะครับ ตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ แล้วดียังไงนะครับ เดี๋ยวผมมาแนะนำให้ดูกันนะครับ ตัวนี้นะครับเอามาใส่กับจอย Xbox Series นะครับ Series X Series S นะครับ ช่วยทำให้เราเล่นเกมได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็เป็นอุปกรณ์แบบไร้สายนะครับ มีแอปพลิเคชันให้เราเชื่อมต่อได้นะครับ เข้าไปตั้งค่านะครับ เข้าไป สามารถ mapping ปุ่มได้นะครับ มีระบบ gyro มาให้นะครับ มาแกะกล่องดูก่อนเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้ผมสั่งจากจีนนะครับ ผ่าน Lazada นะครับ นี่ราคาก็ อืมจะว่าถูกก็ถูก จะว่าแพงก็แพงนะครับ แต่ว่าถ้าสั่งเข้ามาก็จะได้ราคาที่ถูกกว่าในประเทศหน่อยนึงนะครับ แต่ว่าต้องรอของหน่อยนะครับ นี่คือของแถมนะครับ แกะกล่องดูด้านในครับ ด้านในก็ห่อมาเป็นลักษณะนี้นะครับ มีปุ่มกดนะครับ มีตัว Armor X Pro เนี่ยนะครับ แล้วก็มี dongle มาให้สาย Type C มาให้นะครับหนึ่งเส้นนะครับ ยู เอส บี to Type C นะครับหนึ่งเส้นนี่นะครับ แล้วก็มี dongle นะครับ ตัวนี้เอาไว้เสียบหน้าเครื่อง Xbox นะครับ หรือว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์นะครับ Windows สิบ Windows สิบเอ็ด อะไรอย่างนี้ได้นะครับ แล้วด้านหลังก็สามารถต่อสายออกไปต่อกับจอยได้โดยตรงนะครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้เป็น ยู เอส บี นะครับ อันนี้เอาไปเสียบกับหน้าคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ หรือว่า Xbox ก็ได้นะครับ ส่วนด้านท้ายก็สามารถต่อสายได้ เรามาดูพระเอกเราครับ นี่คือ Armor X Pro นะครับ ตัวปุ่มกดเนี่ยมีสองรุ่นนะครับ มีตัวธรรมดาที่ไม่มีโปรนะครับ คือ Armor X นะครับ แต่ตัวนี้เป็นตัวโปร ตัวนี้สามารถต่อเข้ากับแอปพลิเคชัน มีแอปพลิเคชันให้เราต่อโทรศัพท์ตั้งค่าผ่านโทรศัพท์ได้นะครับ ส่วนตัวธรรมดาไม่มีให้นะครับ แล้วก็ไม่มี gyro ให้ แต่ตัวนี้มี gyro ให้ด้วยนะครับ เรามาดูที่ตัววิธีการประกอบนะครับ นี่ครับ ตัวนี้มีแบตเตอรี่มาให้ด้วยนะครับ หนึ่งพันสามร้อย มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็มีปุ่ม macro ให้ตั้งนะครับ มีปุ่มเข้าไปเซตให้ มี เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม สาม เอ็ม สี่ นะครับ นี่ลักษณะเป็นอย่างนี้ วิธีการประกอบนะครับ อันนี้ผมมีจอยฐานจอยที่เคยรีวิวไว้ครั้งก่อนนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูได้นะครับ อันนี้มีแท่นชาร์จในตัวด้วยนะครับ หมายถึงว่ามีแท่นชาร์จมาให้ด้วยนะครับ เราไม่ต้องถอดฐานเขาออก แต่พอดีอยากได้ปุ่มกด นะครับ คือโดนป้ายยาในเพจนะครับ เห็นเขาใช้กันก็อยากใช้บ้างนะครับ ก็ลองเอามาใช้ดู วิธีการใส่นะครับ นี่ครับ หันทางด้านที่เป็นฐานเข้าไป แล้วก็จะมีสลักนะครับ มีสองเขี้ยวสลักนะครับ ให้ตรงรูนะครับ เนี่ยมีเหมือนกันนะครับ ก็คือเป็นสลักล็อกฝาแบตเตอรี่ของจอย Xbox นั่นเองนะครับ ก็สไลด์ให้ตรงนะครับ เล็งดูดีๆ ถ้าไม่มั่นใจก็ดูรอบๆนะครับ เนี่ยดูให้มันสนิทนะครับ ดูรอบๆนะครับ แล้วก็ค่อยๆกดลงไปนะครับ มันจะลงล็อกมันพอดี นะครับ ค่อยๆใส่เข้าไปนะครับ ผมก็มือใหม่สำหรับตัวนี้เหมือนกันนะครับ พอได้ของก็มารีวิวให้ดูกันเลยนะครับ เนี่ยกดเข้าไปนะครับ เนี่ยพอดีก็จะเป็นลักษณะนี้ อ่านี่ครับ ด้านบนก็จะมีพอร์ต Type C อยู่แล้วนะครับ มีสายมาให้เราก็เสียบเข้าไปให้ตรงนะครับ เพื่อให้มันเชื่อมต่อกับจอยนั่นเอง นะครับ อันนี้กดเข้าไปเลยนะครับ นี่ นะครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือวิธีการประกอบนะครับ เบื้องต้นง่ายๆนะครับ ส่วนปุ่มทำยังไงได้บ้าง เดี๋ยวผมแนะนำให้ดูนะครับ ตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง อย่างตั้งค่าเป็นเทอร์โบ macro ทำได้นะครับ มีแบตเตอรี่มาให้ หนึ่งพันสามร้อย มิลลิแอมป์มี gyro นะครับ มี motion นะครับทำ mapping ปุ่มได้ ทำงานผ่านแอป รองรับทั้ง iOS ทั้ง Android นะครับ ตามนี้ นะครับ อ่า แล้วก็ตามสเปคเขาก็จะบอกมาประมาณนี้นะครับ ก็คือ อ่า สามารถที่จะตั้งโปรไฟล์ได้สามโปรไฟล์นะครับ มีปุ่มให้สี่ปุ่มอย่างที่ผมบอกให้ฟังไปแล้วนะครับ มีแบตเตอรี่ให้นะครับ ก็เป็นระบบ wireless นะครับ ไร้สายนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธผ่านทางโทรศัพท์ได้นะครับ เพื่อตั้งค่าในแอปนะครับ เรามาดูวิธีการตั้งค่าเบื้องต้นนะครับ หรือว่าการเช็คเบื้องต้นก่อนนะครับ ว่าใช้ได้ปกติไหมนะครับ เราก็ถอดออกมาจากจอยก่อนเลยนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปนะครับ เอาสาย Type C ที่เขาแถมมาเนี่ยต่อกับ power bank ก็ได้นะครับ หรือว่าต่อตรงกับคอมพิวเตอร์ก่อนก็ได้นะครับ เสียบดูว่าไฟเข้าไหมนะครับ นี่ แบตเตอรี่มาไม่เต็มนะครับ ก็ยังแดงถ้าเต็มแล้วจะเป็นสีเขียวนะครับ อย่างแรกที่ควรทำนะครับ อัปเกรดเฟิร์มแวร์นะครับ พิมพ์เลยครับ Armor X Pro Firmware ก็ได้นะครับ กดเข้าไปนะครับ คลิกดาวน์โหลดนะครับ ตามผมได้เลยจะไปไวหน่อยนะครับ เพราะว่าอันนี้ไม่น่ายากนะครับ ตามเว็บไซต์หรือมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ถ้าดูผมแล้วไม่เข้าใจนะครับ กดเข้าไปที่เว็บไซต์เขา นะครับ แล้วก็เปลี่ยนภาษาเป็นภาษาอังกฤษ เพราะว่าเป็นภาษาจีนเนี่ยนะครับ เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษเข้าไปที่ Support นะครับ หารุ่นของตัวเองนะครับ ถ้าใครซื้อ ตัวธรรมดามาก็กดตัวธรรมดานะครับ แต่ของผมเป็น Pro นะครับ ผมก็กดตัวนี้ นะครับ แล้วก็ไปที่เฟิร์มแวร์นะครับ ไปที่ถ้าแอปพลิเคชันก็กดตรงนี้นะครับ ถ้าแอปมีทุกอย่างอยู่ในนี้อยู่แล้วนะครับ ไม่ยาก นะครับ มันจะมี tutorial นะครับ เป็นวิดีโอสอนอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นมือใหม่ก็จะดูอาจจะงงหน่อยนะครับ ก็ลองดูตามผมนะครับ เผื่อผมอาจจะ ตรงจุดไหนที่ไม่เข้าใจอาจจะดูผมแล้วอาจจะเข้าใจบ้างก็ได้นะครับ หรืออาจจะงงกว่าเดิมนะครับ เอามาดูครับ พอโหลดมาเสร็จก็แตกไฟล์ให้เรียบร้อยนะครับ ดาวน์โหลดมาเสร็จเรียบร้อย พอแตกไฟล์เรียบร้อยเสร็จปุ๊บ นะครับ ก็จะได้เป็นไฟล์ลักษณะนี้มานะครับ กดเข้าไปอันนี้เป็นเครื่องมือนะครับ เป็นเครื่องมือที่จะเอาไว้ sync จอยกับคอมพิวเตอร์นะครับตัว Armor ตัวนี้นะครับ เอาไว้อัปเกรดเฟิร์มแวร์ พอกดเข้าไปเสร็จนะครับ อันนี้เป็นเครื่องมือนะครับ ตัวนี้โผล่ขึ้นมาแบบนี้ เราจะไม่เห็นเราจะไม่เห็นจอยนะครับ ตอนแรกเนี่ยนะครับ พอเราใส่เฟิร์มแวร์เข้าไปเนี่ยนะครับ นี่ใส่เฟิร์มแวร์ของเขาเข้าไปปุ๊บ นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูจะขึ้นเตือนมาว่าเราจะมองไม่เห็นนะครับ ตอนแรก อ่า เห็นไหมครับ มันจะเตือนว่ามองไม่เห็นการเชื่อมต่อระหว่าง อ่า Armor X กับ คอมพิวเตอร์นะครับ ให้เรากดปุ่ม gyro ด้านหลังนะครับนี่ตามตามผมเลยกดค้างแล้วเสียบสายอ่า Type C เข้าไปมันก็จะเด้งเป็นรูปจอยขึ้นมาอย่างนี้ นี่คือมองเห็นแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ ก็ไปที่คอมพิวเตอร์แล้วก็เลือกไฟล์เลยครับ ไฟล์ ฝั่งด้านซ้ายมือของเราเนี่ยนะครับในช่องซ้ายเนี่ยนะครับ ช่องขวาเป็นรูปจอยที่เรา sync ไปเมื่อกี้นะครับ กดเลือกไฟล์เข้าไปก็เอารุ่นนะครับ รุ่นของเฟิร์มแวร์ตัวล่าสุดนะครับ ที่ดาวน์โหลดมาใครทำที่หลังผมก็จะได้เวอร์ชั่นใหม่กว่านะครับ อ่าก็กดเข้าไปนะครับนี่จะเป็นอย่างนี้ เวอร์ชันนี้นะครับ ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็กดอัปเกรดไปเลยนะครับ ของผมได้เวอร์ชั่น สามสิบสี่ นะครับ พออัปเกรดเสร็จก็จะขึ้นเป็น Success อย่างนี้ นี่คืออัปเกรดเสร็จแล้วนะครับ อัปเกรด Armor X Pro เสร็จแล้วนะครับ ต่อไป dongle ครับ ต้องอัปเกรดตัวนี้เหมือนกันนะครับ ตัวรับส่งสัญญาณตัวนี้นะครับ ทำลักษณะเดียวกัน ด้านข้างมีปุ่มตัวเล็กๆนะครับ ให้กดค้างไว้นะครับ ให้กดค้างแล้วไปเสียบกับคอมพิวเตอร์นะครับ กดค้างจนกว่ามันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ มันจะโชว์อย่างนี้ แล้วก็ปล่อยนะครับ ปล่อยมือนะครับ แล้วก็ อัพเฟิร์มแวร์ลักษณะเดียวกันครับ แต่ว่าเป็นอีกตัวหนึ่งเห็นไหมครับ มันจะมีมาสองตัว อีกตัวหนึ่งเป็นจอ อีกตัวนึงเป็น dongle นะครับ อ่า อีกตัวหนึ่งเป็น Armor X อีกตัวเป็น dongle นะครับ อ่า พอใส่เนี่ยมันจะเป็นเวอร์ชันสามพัน อะไรเงี้ยนะครับ พอใส่เข้าไปก็กดอัปเกรด ก็จะลักษณะเดียวกันพอเต็มแล้วก็จะขึ้นเป็น Success เหมือนกันนะครับ ก็นี่แหละครับ คือวิธีการอัปเกรดเฟิร์มแวร์นะครับ เพื่อให้รองรับประสิทธิภาพให้เต็มประสิทธิภาพที่เขาทำมาให้เรานะครับ ต่อไปเป็นการ sync ระหว่าง dongle กับตัวจอย Xbox นะครับที่ประกอบร่างกับ Armor X เรียบร้อยนะครับ สังเกตเสียบเข้าไปนะครับ ไฟจะกระพริบช้าๆนะครับ อันนี้ sync ไม่ได้นะครับ ต้องกด sync ก่อนนะครับ กดไปหนึ่งทีมันจะกระพริบไวคอยดูนะครับ พอเรากดไปหนึ่งทีนะครับ อ่า ปึ๊บเห็นไหมครับ มันจะกระพริบไวขึ้นนะครับ แล้วก็มากดที่จอยนะครับ มาเปิดที่จอยนะครับ อ่า พอเปิดเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้กดปุ่ม เอ บี กับ ตัวฟังก์ชันนะครับ เอฟ เอ็น เนี่ยนะครับ กดพร้อมๆกันนะครับ กดพร้อมกันค้างทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะครับ มันจะเห็นไฟแดงกระพริบเห็นไหมครับ พอกระพริบเสร็จมันหยุดปุ๊บ นี่ครับ อันนี้คือการ sync เรียบร้อย มันจะรู้จักกันละนะครับ ระหว่าง dongle กับจอยนะครับ ก็จะ sync กันเรียบร้อยนะครับ ก็จะมองเห็นกันเรียบร้อย จับคู่กันนะครับ ภาษาเราก็คือจับคู่กันเรียบร้อย นะครับ ต่อไปเป็นการ เขาเรียกว่า calibrate gyro นะครับ ให้มันใช้งานได้ได้ เต็มประสิทธิภาพ ให้กดนะครับ ให้กดสามขีด กับตัวแชร์กลางปุ่มจอยของ Xbox นะครับ กดไปพร้อมกันหนึ่งทีนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ กดเข้าไปนี่สังเกตไฟเป็นสีครับ แล้วก็กดซ้ำเข้าไปอีกหนึ่งทีให้เป็นลักษณะนี้นะครับ เพื่อยืนยันว่า gyro ทำงานได้เป็นปกติหรือเปล่านะครับ ต้องต้องเป็นประมาณนี้นะครับอลองซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็กดเข้าไปก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นเบื้องต้น ส่วนรายละเอียดในแอปพลิเคชันลึกๆนะครับ การตั้งค่าลึกๆเนี่ยเดี๋ยวขอเป็นคลิปหน้านะครับ เพราะว่าผมเพิ่งได้เครื่องมาเหมือนกัน นะครับ แต่ผมจะให้ดูโครงสร้างของแอปพลิเคชันก่อนนะครับ นี่คือแอปของ อ่า Armor X Pro นะครับ แอปตัวนี้ กดเข้าไปเปิดบลูทูธนะครับ เปิดบลูทูธที่โทรศัพท์ด้วยนะครับ แล้วก็เปิดที่จอยด้วยนะครับ มันก็จะ sync กันลักษณะนี้นะครับ ถ้ามันมองเห็นกันแล้วนะครับ สังเกตนะครับ จะมีบอกสถานะแบตเตอรี่ถ้าขึ้นเป็นสีส้มนี่ครับ มาแล้วนั่นแหละครับ ขึ้นมาละ อันนี้ผมลองตั้งค่าไปแล้วหนึ่งโปรไฟล์นะครับไอ้ยิงหนึ่งเนี่ยนะครับ ลองไปละ แต่ว่า ก็ อย่างนั้นแหละครับ ก็เราเพิ่งได้ของมาใหม่นะครับ ก็อาจจะทำไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันนี้ก็ เหมือนอ่าค่าใกล้เคียงมาตรฐานที่เขาส่งมาให้อยู่นะครับ ก็จะมีฟังก์ชันให้เราเข้าไปตั้งค่านะครับ ก็คือ motion อันนี้นะครับ คือปรับ ค่าของ motion ของจอยนะครับ ที่เราเชื่อมต่อกับ Armor X นะครับ อ่าต่อไปก็เป็น ตัว stick นะครับ ตัว Analog เรานะครับ แล้วก็ Tracker นะครับ ตัว Trigger นะครับ ตัวที่เรากดยิงนะครับ กดเล็งกดยิงนะครับ แล้วแต่เราตั้ง แล้วก็มีปุ่ม Key Map นะครับ ตั้งค่า ส่วนพวกนี้ผมลองทำแล้ว แต่ว่ายังไม่ไม่ชัวร์นะครับ เลยไม่อยากแนะนำเดี๋ยวพอผมทำแล้ว เข้าใจเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกอันนึงล่าอ่า อันนี้เป็น macro นะครับ แต่ตัวนี้ผมได้ทำที่ตัวจอยไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำท้ายคลิปนะครับว่าตั้งค่าแล้วใช้ได้จริงไหมแล้วดีหรือเปล่านะครับ มานะครับ สอนวิธีการตั้งค่า macro ง่ายๆก่อนเลยนะครับ กดปุ่มที่เราต้องการตั้งนะครับ ผมตั้งไว้ที่ เอ็ม สอง แล้วกดฟังก์ชันกดค้างไว้ให้ไฟแดงขึ้นนะครับ แล้วก็กด B ให้หมอบลงแล้วกดยิงด้วยนะครับ ก็คือ อาร์ ที นั่นเอง อาร์ สอง นะครับ แล้วก็กดกลับไปกดฟังก์ชันเพื่อบันทึกอีกทีหนึ่งก็คือ Memory นั่นแหละนะครับหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าไม่ทันก็ให้ย้อนดูวิดีโอแป๊บหนึ่งนะครับ ก็คือมันง่ายๆเองนะครับ กดพร้อมกันนะครับสองปุ่มที่เราต้องการตั้งค่า เช่น เอ็ม สอง กับฟังก์ชันนะครับ แล้วก็ บันทึกว่าเราจะทำ macro ตัวไหนนะครับ ตัวนี้ผมทำเป็นหมอบแล้วยิงนะครับ เราก็กดแค่ เอ็ม สอง ตัวเดียวมันก็จะหมอบแล้วยิงอย่างเงี้ย
Primary L Z highlighted.
โอเคอ้าว ตอน นี้มาดูอีกปุ่มนึงครับ
Extract is standing by.
อันนี้กระโดดยิงครับ เจอศัตรูแล้วกระโดดยิงพร้อมกันนะครับ
Enemy radar jammer detected in your area.
ผมจะตั้งไว้ที่ เอ็ม หนึ่ง กดเอ็มหนึ่ง กับฟังก์ชันพร้อมกันนะครับ เอ็ม หนึ่ง กับฟังก์ชันพร้อมกันนะครับ ให้ไฟมันแดงนะครับ พอไฟมันแดงเสร็จปุ๊บ กด A กับยิงนะครับ กด A ย้ำๆ โดดกระโดดยิง โดดกระโดดยิงนะครับ
Enemy U A V active.
นี่นะครับแล้วก็รีบกลับมากดฟังก์ชันหนึ่งทีไฟแดงก็จะหาย ไปเป็นสีส้ม นี่คือการบันทึกเรียบร้อยนะครับ ก็ทีนี้ผมก็จะมีสองปุ่มละก็คือ เอ็ม หนึ่ง กับ เอ็ม สอง เอ็ม หนึ่ง กระโดดยิง เอ็ม สอง นอนแล้วยิงนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ ถามว่าใช้ได้จริงไหมอ่าดูครับนี่กด เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เห็นไหมครับ ฝั่งขวามือ เอ็ม สอง นี่ครับ นอนยิงนะครับ นอนแล้วยิงเห็นไหมครับ อ่านอนหมอบยิงนะครับ เห็นไหมครับ กดทีเดียวนี่ นะครับ ใช้ได้จริงนะครับ ถ้าเซตเป็นก็ใช้ได้จริงไม่ยากนะครับ ไม่ต้องไปยุ่งกับแอปก็ได้นะครับ ถ้าใครไม่อยากตั้งค่าที่แอป แต่ว่าแอปช่วยได้เยอะครับ เดี๋ยวผมมาแนะนำอีกทีคราวหลัง อ่านะครับ นี่หมอบยิงนะครับ ทำได้ปกติ หรือเราจะกดอ่า แอล ที นะครับ เพื่อเล็งก็ได้นะครับ เล็งแล้วยิงก็ได้นะครับ นี่ลักษณะนี้แล้วแต่คนถนัดเรามาดูครับว่าเล่นจริงก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมสาธิตให้ดูนะครับ ว่ามันหมอบแล้วยิงจริงไหมนี่ผมยิงที่รถให้พอดีไม่เจอใครนะครับ แล้วรีบอัดวิดีโอ นะครับ เพราะไม่ไม่ทันนะครับ เพราะว่า กว่าจะตั้งค่ากว่าจะอะไรก็ไม่ทันแล้วนะครับเนี่ยยิงนะครับ เรามาดูครับ ทีนี้ผมได้ยินเสียงรถมาแล้ว ผมจะดูว่ามันกระโดดแล้วยิงได้จริงไหมจะได้เห็นภาพในอีกมุมเป็น อ่า first person นะครับ จะได้บุคคลที่สามด้วยนี่เห็นไหมครับ เดี๋ยวมันจะ playback ให้เราดูว่าเรากระโดดยิงจริงไหมนี่ครับ นี่กระโดดแล้วยิงจริง ๆ นะครับโอเค โอเคครับ ตามนี้ หวังว่าเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าใครดูคลิปผมแล้วชอบก็ฝากกดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ แล้วเรามาดูครับ เทคนิควิธีการก็คือไปโหลดแอปนี้ครับ ไปโหลดในคอมพิวเตอร์นะครับ ก็คือ Aim Lab นะครับ ใน Steam โหลดฟรีนะครับ มาหัดเอา นี่หัดประมาณนี้นะครับ อันนี้มือใหม่นะครับ ค่อยๆตั้งค่า นี่ผมลองตั้งค่าในแอป แล้วผมก็ลองเล่นดูนะครับ ค่อยๆยิงไป เดี๋ยวพอคล่องแล้วก็เริ่มเพิ่มความเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็จะประมาณนี้เป็นเทคนิคบอกให้นะครับ โอเคนะครับ วันนี้พ่อบ้านเกมเพลย์ไปละนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ใครไม่เข้าใจตรงไหน ถามไว้ครับ เดี๋ยวผมมีโอกาสจะมาตอบ วันนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ